ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับ ซื้อหุ้นกู้ JMT Network Services 200,000 บาท อายุ 4 ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 5.5% นะครับ จะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้จองซื้อด้วย เดี๋ยวเราไปคำนวณกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนเสมอนะครับ ศึกษาข้อมูลรายละเอียดให้ดีนะ หุ้นกู้บริษัท JMT Network Services จำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้ 2 ชุดด้วยกันชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 2 ปี อัตราดอกเบี้ย 4.9% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 นะครับ ให้อัตราดอกเบี้ย 4.9% ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน เสนอขายไม่เกิน 1 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,000 ล้านบาทนะครับ และชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 4 ปี อัตราดอกเบี้ย 5.5% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน เสนอขายไม่เกิน 1 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,000 ล้านบาทนะครับ โดยหุ้นกู้ที่เสนอขายนะครับ มี จำนวนทั้งสิ้นไม่เกิน1,800,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,800 ล้านบาท โดยอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท JMT Network Services จำกัดมหาชนปี 2566 โครงการตราสารหนี้มีอายุ 2 ปี มีวงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน 30,000 ล้านบาท ณ ขนาดใดขนาดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้ที่จะออกและเสนอขายตราสารหนี้ภายในรอบ 2 ปีนะครับ ตามได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 เสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ BBB บวกนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ Land and House จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ระยะเวลาการเสนอขายวันที่ 28 29 30 ตุลาคม 2567 นั่นเองนะครับ ซื้อหุ้นกู้ 200,000 บาทอายุ 4 ปีนะครับ เดือนที่ 1 ถึง 3 นะให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน เดือนที่ 1 ถึง 3 นะครับเงินต้น 200,000 ดอกเบี้ย 5.5% จำนวนวัน 90 วัน ดอกเบี้ยรับ 2,712 บาท 33 สตางค์ เดือนที่ 4 ถึง 6 นะครับจำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยรับ 2,742 บาท 47 สตางค์ เดือนที่ 7 ถึง 9 นะครับจำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 2,772 บาท 60 สตางค์ เดือนที่ 10 ถึง 12 จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 2,772 บาท 60 สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด 44,000 บาทนั่นเอง คำนวณ อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 44,000 บาทหัก 15% หัก 6,600 บาทเหลือ 37,400 บาทนะครับ สรุปเงินต้น 200,000 บาทบวกดอกเบี้ย 37,400 บาทเป็น 237,400 บาทรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลย ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆของแต่ละหุ้นกู้ในช่วงเวลานะครับมาพูดคุยกันเพื่อให้คุณได้รู้วิธีการคำนวณว่าถ้าจะลงทุนประมาณนี้จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับแล้วคุ้มหรือเปล่านะครับแล้วเป็นดอกเบี้ยที่คุณ ตัดสินใจถูกหรือไม่นะครับรวมถึงจะได้รู้จักหุ้นกู้ไปด้วยในตัวนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแต่ก่อนการลงทุนเนี่ยต้องไปศึกษาข้อมูลไปอ่าน fact sheet ที่ดีนะครับผมมีคลิปวิดีโอ ให้ดูอยู่นะครับเกี่ยวกับหุ้นกู้ในแต่ละตัวสามารถไปดูรายละเอียดได้ ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำ ไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน 1213 ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ